ได้ปลากดคังใหญ่มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสถานที่ที่ผมลงนะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มี ขี้เตานะครับ เขาเรียกขี้เตานะครับ หรือสาหร่ายนั่นเองนะฮะ สาหร่ายนี้เราก็จะเอาไปทำขนมนะครับ แล้วก็เอาไปทอดกินกรอบๆนะครับ <laughs> ไร้สาระชิบหายเลย ไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นขี้เตานะครับ ก็ปลามันชอบมาแอบอยู่ในเตาในสาหร่ายนะครับ นี่เจอปลากดคังเองเรียบร้อยครับ นี่มันชอบแอบอยู่ในเตาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ค่อยๆเข้าไปแล้วเก่งอย่างนี้เลยนะฮะ สุดยอด ตัวใหญ่ซะด้วยนี่อุ้ยผมจะไม่ดึงนะครับ จะไม่ดึงปล่อยมันก่อนนะครับ ไปไหนละ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วสู เนี่ยมันแอบเข้าไปในเตาเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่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 เห็นหางแล้วสู นี่โอ้ยหางใหญ่ หางใหญ่ขนาดครับ โอ้ยอย่าดึงอย่าดึง โอ้ยตัวใหญ่มากเลย ยังไม่ดึงนะครับ เพราะว่าให้มันหมดแรงก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรียกวัดมาช่วยนะครับ นี่วัดมาแล้ว ให้วัดเป็นคนเอาขึ้นมานะครับ จากที่ดูแล้วไม่ต้องยิงซ้ำนะครับ เพราะว่าเข้ากลาง หัวพอดีเลยเนาะ แล้วก็ดูวัดใส่ชุดโอ้วัดยิงมันหนาวกันนะ <laughs> โอ้ยชุดก็มาใส่ เป็นผมนี่หนาวชิบหายเลยเนี่ย <laughs> นี่ขึ้นมาแล้วปลากดคังใหญ่สู <laughs> สุดยอดได้มาแล้วนะครับ จากที่สังเกตด้วยตานะครับ รุ่นนี้น่าจะประมาณ 7 กิโลนะครับ <laughs> ผมไม่ตายว่ามันกี่กิโลอ่ะสู <laughs> นี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับ ตอนนี้เรานั่งอยู่บนกิ่งไผ่นะครับ แล้วก็ยกปลาให้ดูหูใหญ่นะครับ ได้ตัวเดียวพอผมดีใจแล้วได้ตัวเดียว ที่เหลือก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> สุดยอดแต่สูเอ้ยเว้ยโคตรหมานอะ แล้วไหลเข้าไปเจอปลาขาวปลาขาวโอ้ย โอ้โอ้ยไปเร็วมาก ไปไหนไปไหนละตามตามครับตีวินตามไล่ตามอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเห็นละเห็นละเห็นละ เห็นละอีไว้กลับมาเก่งเรียบร้อยโอ้โหหันหัวกลับมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับสุดยอดได้ปลาขาวอีกแล้วนะครับ หมานแตะสู แล้วก็ให้วัดเป็นคนลงไปเอาเหมือนเดิมนะครับ ความลึกตรงที่ผมไล่ปลาขาวตรงนี้อยู่ที่ระดับ 5 เมตรนะครับ ดูจากลำตัววัดสูง 170 กว่านะฮะ ลงไปกี่ช่วงตัวครับนี่ นู่น ได้มาแล้วฮะ นี่โคตรหมาเลยสู <laughs> อย่ามาหมาดีวะ <laughs> ได้ถึงปลากดคังใหญ่ได้ถึงปลาค้าวนะครับ ถึงปลาค้าวมันจะไม่โตเท่าไหร่ก็น่าจะอยู่ไซส์ประมาณ 2 กิโลนะครับ นี่ก็ยังสุดยอดอยู่ดีหมานไม่ก็สูอิจฉาข้าเนาะ <laughs> แล้วก็มาเจอปลาแรดนะครับปลาแรดนะครับ ไม่ใช่อีแรด <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไปนู่นแล้วครับ น้องน่ารักนะครับ ผมเห็นเมื่อไหร่ผมก็จะไปทักทายน้องนะครับ บอกเออรีบๆโตด้วยสูเด้อ เฮ้ย ปลากดคัง เจ๋ง เรียบร้อย นี่ได้ปลากดคังเพิ่มอีกตัวแล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับ โอ้ย หมานแต๊หมานว่าเนาะ อมพระอย่างมาดำป๋านะ แต่หมานแต๊ <laughs> นี่ไซส์ไม่โตครับ ไซส์ 2 กิโลครับ แน่นอนครับ นี่ตัวนี้ น่าจะประมาณอยู่ราวๆ นั้นนะครับ นี่ดูจากลำตัวปลานะฮะ ปลาทุกตัวก็น้ำหนักก็จะใกล้เคียงกันนะครับ นี่นั่นประมาณ 2 กิโล ผมเดาเอานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอากิโลลงมาในน้ำนะครับ <laughs> เฮ้ย ช่างมันเถอะ แล้วก็มาเจอฝุ่นในรูนี่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นปลากดคังนะครับ นี่เห็นหางมัน เห็นหางมัน โอ้ มันเข้าไปละ โอ้ เฮ้ย บ่ตันมันสักกำอ่ะ ดูฝุ่นมันแหละ เนี่ย มันจะเป็นปลากดคังที่เข้าไปในรูแล้วหางมันใหญ่นะครับ มันจะตีกระพือกระพือนะครับ เวลาเราดำกลางวันก็ช่าง ถ้าเห็นฝุ่นออกมาจากรูเยอะๆ อย่างนี้ก็น่าจะใช่นะครับ จิ้มเข้าไปที จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป อยู่ไหน อยู่ไหน จิ้ม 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 <laughs> แล้วแฟน มีอยู่ไหนกับโอ้โห เจอปลาชะโดใหญ่ จังหวะนี้ได้ที่แล้ว เจ้ง เรียบร้อย เอาดึง ดึง เอาดึง <laughs> ดึงโคตรแฮงอ่ะ และก็หน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ให้วัดลงไปเอานะครับ นี่ไม่ลึกนะครับ นี่ได้มาแล้วครับ น่าจะอยู่ไซส์ราวๆ 4 กิโลถึง 5 กิโลนะครับ แต่ผมตีตัวแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 4 กิโลนะฮะ นี่ นี่ ก็ขายกิโลละ กำละ 60 บาทนะครับ 4 กิโลก็ 200 แม่นว่า <laughs> 200 แม่นกระสู เออ ค่าตัวคณิตศาสตร์เลย <laughs> โฮงเฮียนไหนว่าจะได้ไปส่งลูกไปเฮียน <laughs> และนี่ก็เป็นปลารวมที่เราได้นะครับ ก็มีปลากดคังสองตัว ปลาค้าวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีปลานิลอีกสองตัว แล้วก็ปลาชะโดอีกสามตัวนะครับ นี่สุดยอดเปล่า แล้วก็สงสารวัดนะครับ เพราะว่าดำชั่วโมงเดียวก็พอเนาะ